ประยุทธ์จันทร์โอชา มึงบ้าแล้วเหรอ ช่องของไอ้โอ๊คพานทองแท้ลูกไอ้ทักษิณ มึงปิดช่องคอปทเพราะมันประท้วงมาตั้ง7 เดือนแล้ว มึงปิดช่องเล็กคิ้วเพราะว่ามันเป็นช่องเสื้อแดง
ช่องกูไม่ใช่
ช่องกูเป็นช่องกฎหมาย กูลงทุนด้วยเงินของกูเอง25 ล้าน กูทำอยู่สถานีเนี่ยกูคนเดียววิ่งเข้าวิ่งออกมึงไม่แหกตาดูไอ้ประยุทธ์ ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา มึงบ้าไปแล้วเหรอ มึงปิดหูปิดตาประชาชนมึงจะเป็นเผด็จการเหรอ มึงจะประกาศกฎอัยการศึกประกาศไป เพื่อไม่ให้สองม็อบกัดกัน ทั้งม็อบเสื้อแดงทั้งม็อบกปปส กูมีหน้าที่นำข้อมูลข่าวสารเผยแพร่ มึงไปกูมึงเจอกูแน่ประยุทธ์จันทร์โอชา กูประกาศออกหน้าจอ กูจะตามล่ามึงทุกหนทุกแห่งกูจะมายืนด่ามึง มึงไปกูมึงไม่คุ้มหรอก กูทำทีวีช่องนี้กูเจ๊งหมดตัว กูไม่มีจะแดก เงินจะกินข้าวยังไม่มีเลย กูหิวข้าวจะตายห่ายังไม่มีคนซื้อข้าวให้กูกินเพราะลูกน้องกูไปบวช กูยังหาเด็กไม่ได้กูทำอยู่คนเดียวเนี่ย วิ่งเข้าวิ่งออกไม่แหกตาดูเหรอ มึงเป็นถึงนายพล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.มึงสติไม่ดีหรือเปล่าไอ้ประยุทธ์ มึงปิดช่องกูเนี่ยกูไม่ชอบพรุ่งนี้มึงเจอกูแน่ กูประกาศออกทีวีแหละ มึงปิดช่องกูเมื่อไหร่เจอกูแน่ กูตามไปล่ามึงทุกหนทุกแห่ง คอยดูกูก็แล้วกัน กูอุตส่าห์เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ยุ่งกับม็อบ ไม่เคยขึ้นเวทีม็อบ มึงจะไม่ไปหูไปตาประชาชนเหรอ เวลาที่ไอ้ทักษิณ จ้างคนมายิงประชาชนตาย มึงไม่จัดการแต่มึงจะมาปิดช่องกู ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามึงเจอกับกูแน่ กูไม่ได้กลัวมึงเลย มึงแน่จริงมึงให้ทหารมาที่สถานีกูเลยกูรออยู่ กูอยู่คนเดียวกูจะได้ใช้ทหารทำงาน ใช้มันไปซื้อข้าวให้กูกินเพราะกูหิวข้าว ไม่มีคนซื้อข้าวให้กูกิน กูจะได้ใช้มันมาช่วยกูควบคุมการออกอากาศ เพราะเครื่อง record กูเสียบันทึกไม่ได้ เข้าใจหรือยังไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามึงดูกูอยู่หรือเปล่าไอ้ปัญญาอ่อน ช่องกูไม่ใช่ ช่องกูเนี่ยทำมา2 ปี 8 เดือนกูเจ๊งไป25 ล้านตอนนี้กูไม่มีจะแดก รถกูก็ขาย ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวกูเนี่ยเหลือเงินอยู่แค่20,000 บาท กูยังไม่รู้จะกินอยู่ได้กี่วัน ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา